อ่ะ
ฝากแฟนๆนิดนึงกับเส้นทางในอนาคตข้างหน้า
ก็อยากจะฝากให้อ่าแม่แม่พี่พี่ปาปาช่วยติดตามเส้นทางแล้วก็บทบาทใหม่ของตัวกวา กวายังมีความฝันอีกหลากหลายความฝันเลยที่อยากทำนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วย support แล้วก็เปิดใจให้ผู้หญิงคนนี้นะคะ หนูจะไม่ห่างหายไปจากโซเชียลแน่นอนนะคะแล้วก็ติดตามว่าหนูจะทำอะไรต่อไปนับจากนี้นะคะ
อืม ได้ค่ะเออ
โอเคค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ดังแล้วลูกสาวดังแล้ว
เดี๋ยวขอภาพนิ่ง
ภาพนิ่งก่อนปะ
ได้ค่ะ
ภาพนิ่งก่อน
ตรงนี้กล้องนี้ก่อน
โอเค
กล้องพี่ทีมก่อนนางน่ารักเห็นไหมล่ะน่ารักอ่ะพี่ทีมถ่ายก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ความรู้สึกหน่อยสิความรู้สึกยินดีกับพี่วีณาหน่อยเขาก็แบบว่าเราเดินคู่กันตลอดอ่าสระแก้วสระบุรีสระแก้วสระบุรีแล้วแบบถูกถ่ายช็อตฟิล์มแบบเยอะมากอ่ะยินดีกับพี่วีณาหน่อย
อย่างแรกเลยอยากยินดีกับพี่วีณามากๆแล้วก็ยินดีกับชาวนาวีทุกคนรวมถึงอ่าแฟนคลับที่คอยเชียร์แล้วก็
อืม โอ้ จ้ะ
ติดตามพี่วีณามาโดยตลอดนะคะ จริงๆมงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ มันคู่ควรกับพี่วีณาที่สุดแล้ว พี่วีณาอ่าทุกคนอาจจะเห็นว่าหนูผ่านอะไรมาเยอะมาก แต่จริงๆพี่วีณาผ่านมาเยอะกว่าหนูเยอะ
อืม แปดปี แปดปี
มากใช่แล้วเขาไม่เคยท้อแล้วเขาไม่เคยล้มเลิกความพยายามเลย
อืม
เขาเป็น inspiration ให้กับใครอีกหลาย ๆ คนเลยที่ที่มีความฝัน แล้วก็ไม่หยุดทิ้งความฝัน ซึ่งหนูอยากให้ทุกคนดูพี่วีณาเป็นแบบอย่างตัวหนูก็ดูพี่วีณาเป็นแบบอย่างเช่นกันนะคะ
เนาะ อืม
ในเรื่องของความพยายามเพราะเขาพยายามมากจริง
มากเลย
ใช่แล้ววันนี้เขาสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มา support พี่วีณากันเยอะ ๆนะคะให้พี่วีณาไปสู้ระดับโลก
และ
ได้คว้า
มิสยูนิเวิร์ส
ใช่ได้คว้ามงสามมาให้ประเทศไทยของเรานะคะ ตัวหนูก็จะ
เออ
support แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้พี่วีณาเสมอค่ะ รักพี่วีณานะคะ
อืม อืมส่วนตัวได้มีบอกอะไรพี่เขาไหมหรือว่ายังไงเราแบบเราสนิทกัน
ก่อนก่อนโชว์หนู
คอนโชว์
หนูหนูบอกเขาว่าอ่าเวลาหนูรู้สึกกังวลหนูมองหน้าเขา
อ๋อ
เพราะเขาคือนักสู้ พูดแล้วจะร้องไห้อะเราเห็นถึงความตั้งใจของเขาอะเขาคือนักสู้
โน่จริง
หนูบอกเขาว่าพี่คือนักสู้ที่แบบเวลาที่หนูกังวลหนูมองหน้าพี่อะแล้วหนูก็หนูก็ทำหนูก็เดินไปเขาเป็นแบบอย่าง
อืม อืม เนาะ
ให้กับนางงามหลาย ๆ คนในเรื่องนี้เลยนะคะ
ทุกคนเลยเอออ่ะก็ให้ไปคว้ามงสามมาได้เราก็รอคอยมงสาม
ใช่แล้วก็เราคอยมงสามแล้วเราก็จะเป็นแบบแรง
อืม
support และผลักดันให้เขาไปถึงฝั่งฝันให้ได้นะคะ
อืมโอเคขอบค
ขอบุคุณนะคะ
ณแตงกวาครับ